สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงค่ะพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด by ดานั่นเองค่ะวันนี้นะคะอยู่กับรถตัวนี้เลยนะคะตอนนี้ลูกค้า FC น้องดานะคะบอกว่าให้น้องดาเนี่ยเอาตัวรุ่นแคปเกียร์ออโต้มารีวิวให้กับลูกค้าดูนะคะวันนี้น้องดาก็เลยไม่พลาดนะคะเอาตัวรุ่นแคป XLS ค่ะเกียร์ออโต้ของเราตอนนี้นะคะก็เป็นพระเอกเหมือนอีกหนึ่งตัวขึ้นมานะคะถือว่าตัวนี้ขายดีมากๆเลยนะคะตัวนี้เป็น XLS แคปเกียร์ออโต้นะคะราคาของเขานะคะจับจำหน่ายอยู่ที่ 794,000 บาทค่ะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะรับส่วนลด 100,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะหรือลูกค้านะคะจะเลือกเป็นดอกเบี้ย 0% ก็สามารถทำได้เพียงเริ่มต้นที่ 20% เท่านั้นเองนะคะแต่วันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะพารีวิวการตกแต่งรถคันนี้กันนะคะว่าลูกค้าตกแต่งออกแนวสีดำนะคะโทนดำนะคะแล้วก็ไม่ตกแต่งเยอะนะคะเดี๋ยวมารับชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็น XLS เนี่ยน้องดานะคะทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะเป็นตัวทรง Raptor ค่ะตัวนี้นะคะทำฟอนต์ FORD สีดำตัดกับขอบสีแดงแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับไฟด้านบน LED นะคะของหน้ากระจังตัว Raptor 3 จุดนั่นเองค่ะถัดขึ้นมาด้านบนนะคะเป็นสกู๊ปขนาดทรงฟิตนะคะขนาดใหญ่นะคะลูกค้าทำสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะทำสีดำเงาตัดกับดำด้านนะคะลูกค้าแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับตัวโลโก้ม้าเป็นตัวโลโก้ม้าสีดำเงานั่นเองค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะมาพร้อมกับชุดครอบไฟหน้าค่ะตัวนี้นะคะเพิ่มความดุดันและดูโดดเด่นให้กับตัวรถค่ะและตัวรุ่น XLS ของเรานะคะเรามีไฟหน้าเป็นแบบ LED Multi Reflector มาให้แล้วนะคะตัวนี้ไม่ต้องเอาโคมไปทำไฟนะคะลูกค้าก็จะมีไฟส่องสว่างกลางวันนะคะเวลากลางคืนก็ถือว่าวิ่งได้ดีมากๆนะคะให้ความสว่างค่อนข้างได้ดีนะคะด้านล่างตัวนี้เรามีไฟตัดหมอกเข้ามาให้แล้วนะคะไฟตัดหมอกของเราเนี่ยเราจะมีขอบเป็นตัวโครเมียมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะในส่วนของตัวด้านล่างจะมีห่วงลากจูงมาให้นะคะ1ตำแหน่งนะคะสำหรับตัวรุ่น XLS ค่ะ มาต่อกันในส่วนของตัวด้านข้างนะคะด้านข้างเราติดตั้งคิ้วล้อนะคะเป็นคิ้วล้อแบบหมุด6นิ้วนะคะตัวนี้ก็จะไม่ยึดเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะคะเราก็ทำการยิงเก็บงานซิลิโคนให้กับลูกค้านะคะเรียบร้อยเลยค่ะพร้อมกับตัวแม็กนะคะคันนี้นะคะน้องดาได้ทำการเปลี่ยนแม็กนะคะเป็นขอบ18ค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นลายดอกไม้นะคะของแวมไพร์ค่ะมาพร้อมกับตัวยางนะคะของตัวซูแม็กค่ะสเปคของเขานะคะอยู่ที่ 265/60 R18 ค่ะเป็นลายดอกยาง AT นะคะก็ถือว่าเป็นลายดอกยางที่ถือว่าสวยนะคะแล้วก็ออฟโรดมากๆนะคะ เครื่องยนต์ของตัวรุ่น XLS เราเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แล้วก็ตัวแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ กระจกมองข้างของเขานะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมกับไฟที่ไฟเลี้ยวมาให้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีปรับอัตโนมัติมาให้ด้วยนะคะ ด้านบนติดตั้งราวหลังคานะคะ ทรงสปอร์ตสีดำล้วนนะคะ กันสาดบานหน้าบานแคปเรียบร้อยเลยค่ะ พร้อมกับตัวฟิล์มเซรามิกรับประกันให้ถึง 10 ปีนะคะคันนี้นะคะ แล้วก็ตัวรองเบ้ากันรอยขีดข่วนนะคะ มีมาให้ด้วยนะคะ ภายในนะคะของตัวรุ่น Open Cab ของเรานะคะ เราเป็น Open Cab นะคะ ที่ถือว่าค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะแล้วก็คันนี้น้องดาเลือกอัปเกรดนะคะทำเบาะนะคะ คู่หน้านะคะ เป็นเบาะหนังค่ะจากเบาะกำมะหยี่นะคะทำเบาะหนังเดินสีดำเดินได้สีแดงแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าด้านหลังก็จะเป็นเบาะแคปหนังเหมือนกันนะคะ คอนโซลด้านหน้าค่ะหรูหรานะคะดีไซน์นะคะ ก็จะเป็นแนวสไตล์ของตัว Next Gen นะคะทำสีเป็นสีเทา rainbow นะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมกับตัวหน้าจอตรงกลางขนาด 10.1 นิ้วค่ะ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบเสียบสายแล้วก็ไร้สายนะคะ พวงมาลัยเราเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ รุ่นนี้ค่ะ พร้อมกับหน้าจอดิจิตอลขนาด 8.1 นิ้วนะคะคันนี้แบบนี้เลยนะคะ แสดงผลค่าต่างๆนะคะ ชัดเจนนะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบ Ford Pass ของตัวรุ่น XLS นะคะ ลูกค้าสามารถกดสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชันมือถือ Ford Pass ได้เลยนะคะ ตัวนี้ ถุงลมนิรภัยมีมาให้ครบถ้วนนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 สปีดค่ะตัวนี้มีระบบความปลอดภัย ABS ป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรกมาให้ครบถ้วนเลยนะคะ ถือว่า ราคา 794,000 บาท ถ้าลด 100,000 ก็จะเหลือ 697,000 บาท ถือว่าราคาดีมากๆนะคะ ลูกค้าสำหรับตัวแคปเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็น roll bar ของ Outlander ทรง GT ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวตรงรุ่นไม่ต้องยึดเจาะตัวรถนะคะ เพราะเรามี เบ้ารองขอบ liner มาให้แล้วเรียบร้อยข้อฝาถังน้ำมันเราติดตั้งเพิ่มเติมให้น้ำมันฟอร์ดเราเติมเป็นดีเซล V7 นะคะ ด้านท้ายติดครอบไฟท้ายมาให้ค่ะ พร้อมกับตัวด้านหลังนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนกันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเหล็กของตัว Outlander นะคะทรงแขนโอบนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวรุ่น XLS ของเรานะคะ เรามีกล้องโลโก้เวลาถอยหลังมาให้แล้วด้วยนะคะ ลูกค้าเวลาลูกค้าถอยหลังจะ pop up ขึ้นที่หน้าจอให้อัตโนมัติเลยนะคะ กระบะ liner ของเราค่ะ เป็นกระบะที่ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ แล้วก็ถือแม้จะเป็น cab นะคะ แต่การบรรทุกของเขาเนี่ยบรรทุกได้มากกว่า 1.3 ตันนะคะ แล้วก็เวลานั่งนะคะ ไม่เจ็บก้นด้วยนะคะ เป็น liner แบบใหม่นะคะลอนเรียบนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายเราก็จะมีบรรทัดมาให้กับทุกรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ XLS แล้วก็ที่สำคัญรุ่น XLS เราจะมีบันไดนะคะ ที่ไว้เหยียบปีนหยิบของนะคะ สัมภาระด้านข้างด้านท้ายให้ด้วยนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลย สไตล์ของตัวรุ่น XLS ตอนนี้ถือว่าลูกค้า ทำเรื่องนะคะ inbox จองกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ถือว่า เป็นตัวกระแสที่มาแรงมากๆนะคะ ตอนนี้แล้วก็โปรโมชั่นก็ถือว่าดีมากๆด้วยนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ การตกแต่งรถหรือออกรถตัวแคปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ manual หรือเกียร์ออโต้นะคะ สามารถติดต่อหาน้องดาทุกช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้นะคะ เป็นเบอร์ 084 ค่ะ 084 9644 ค่ะ หรือสแกน QR Code เพื่อสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนได้เลยนะคะ ทุกข้อเสนอและทุกเงื่อนไขน้องดานะคะ พร้อมสู้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดทำเรื่องโอนจองออนไลน์ปลอดภัย 100%นะคะ น้องดานำรถหล่อๆแบบนี้ ส่งมอบไปกับถึงมือลูกค้านะคะ ที่หน้าบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็สำหรับก่อนที่จะไปนะคะ ฝากลูกค้าช่วยกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์กด subscribe ให้กับน้องดาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาในการรีวิวรถทุกคันให้กับลูกค้าดูทุกคันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ